เรื่องพรรคส้มกับพรรคน้ำเงินนะพี่ที่เขาตกลงร่วมกันหนึ่งในนั้นคือแก้รัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าพรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะเขาแบบเหมือนจะขู่นะบอกว่านี่ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวยุบสภานะแล้วก็รัฐธรรมนูญไม่ต้องแก้ทำไปทำมาดูเหมือนจะแบบจะกลับลำอ่ะจะกลับลำไปง้อพรรคส้มอะพี่
ครับ อ่า อืม อืม คืออย่างนี้ถ้าเกิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนายกอนุทินบอกว่าผมอาจจะยุบสภาแต่หลังจากนั้นพอตกกลางคืนก็ออกแถลงการว่าไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคือออกแถลงการถึงพรรคประชาชนถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยแต่โดยหลักการแล้วเหมือนต้องการพูดถึงคุณณัฐพลน่ะบอกว่าคุณณัฐพงษ์นะ
อ้าว คุณเท้ง
คุณเท้งนะ MOA เนี่ยยังอยู่เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณเลยเห็นว่านายกให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะให้เปิดสภาวิสามัญเพื่อเร่งแก้รัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ อืม อืม
ให้เสร็จในเดือนธันวาคม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เราเลยเห็นว่ากรรมาธิการของสภาผู้แทนกับสวเนี่ยเขาเลยคุยกันเลยข้อสรุปออกมาว่านะฮะว่าจะมีกรรมาธิการยกร่างนะฮะรัฐธรรมนูญเนี่ย35 คน
เธอ
นะครับส่วนที่มาที่ไปเนี่ยเดี๋ยวเขาไปถกกันอีกทีหนึ่งจะให้สสวเป็นคนเลือกมา35 คนส่วนสภาที่ปรึกษาที่มาจากประชาชนทั่วประเทศเนี่ยไม่มีแล้ว
อ้าว
นะฮะเพราะว่าเขาก็ปัดให้ตกไปนะครับไม่ได้หมายความว่าไม่มีสสรเพราะสสรมันมีไม่ได้อยู่แล้วเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบังคับไว้เขาสั่งนักสั่งหนาว่าไม่ให้มีสสรตั้งแต่ต้นแล้วครับ
ค่ะ